อันนี้ก็ปืนพี่
ครับ
เออ แล้วโน่นอีกกระบอกก็ปืนพี่
ครับ
หรือว่าปืนใคร
เป็นผมนะครับ
ปืนพี่หมดเลยทำไมมีทั้งสองกระบอก
อันนี้มันดีกันเลยเอา ขอ แม่เพิ่ม เพราะว่าแมงมัน มามันต่อยนะครับเหี่ยวไป
ชื่ออะไรนั่นนี่นายอะไรนะ
ไม่ทราบ
นายทวีทรัพย์รักดีเนาะ นอนเฝ้ากระท่อมตรงนี้เนาะ เจ้าหน้าที่ผมตำรวจปทสเนาะก็คือปืนนี้ปืนของเรานะมีความผิดนะมีทะเบียนไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะเป็นปืนที่ไม่มีทะเบียนเป็นปืนผิดกฎหมายเนาะ
ครับเข้าใจครับกฎหมาย
สาธารณนำตรวจตรงนี้ ไปดูที่ตรงนี้ ไปดูที่ตรงนั้นไป
ที่ไหนครับ
นั่นนะปืนน่ะจุดที่ปืนอยู่นะครับ นอนนี่เหรอพี่
ผมนอนเนี่ย
หนูก็ตรงนี้ตะกี้ ไม่กลัวมันเหรอ อาชี้หน่อยไป